โดยปกติถ้าเพื่อนๆกดปุ่ม Windows Shift S ก็จะมีตัวแอปหรือโปรแกรมจับภาพอยู่เพื่อนสามารถที่จะจับภาพตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะเด้งอยู่ตรงมุมล่างด้านขวา เพื่อนๆสามารถที่จะดูได้โดยคลิกเข้าไป แล้วมันก็จะกดปรากฏภาพให้เพื่อนทำการเซฟเข้าไปในเครื่องคอมของเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้คอมไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆกด Windows Shift S เพื่อจะเลือกครอบแคปหน้าจอ เมื่อแคปหน้าจอแล้วมันไม่ปรากฏอะไรเลย เราไปดูที่มุมขวาด้านล่าง ก็ไม่มีรูปภาพตัวอย่างให้ดู เพื่อนๆสามารถที่จะแก้ไขได้ โดยให้เพื่อนกด Windows ค้างแล้วกดตัว I มันจะเข้าสู่ Setting และเพื่อนเลือกระบบหรือ System เราไปเลือกที่การแจ้งเตือนก็คือ and Action แล้วเลื่อนหาตัว SNIPING คลิกเข้าไปแล้วเราให้เพื่อนเลื่อนไปทางด้านขวามือ ซึ่งมันไม่ได้ทำการเปิดให้เพื่อนทำการเปิด เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนทำการปิด จากนั้นให้เพื่อนกด Windows Shift S แล้วให้เราครอบพื้นที่ที่จะแคปหน้าจอ ที่มุมล่างด้านขวาก็จะมีตัวอย่างให้เพื่อนได้ทำการบันทึกรูปภาพที่เพื่อนที่จะต้องการจะแคปนี้ได้แล้ว